มีกันอย่างนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 ค่ะ วันนี้ขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 ปีวอกเช้านี้เช่นเคยนะคะ อยู่กับคุณตาพิภูและดิฉันไบรท์พิชยทันค่ะ
วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์แล้วนะครับข่าวสารมากมายมีหลายเรื่องหลายความคืบหน้าที่ต้องตามกันต่อก็เดี๋ยวเพลิดเพลินแล้วก็ยิ้มไปกับเรายามเช้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องแรกวันนี้ที่ต้องไปกันก่อนจริงๆนะครับหลายคนรอคอยมานานหลายคนตั้งคำถามณวันนี้เป็นทางการแล้วนะครับว่าประเทศไทยของเรากำลังจะมีสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 ครับ เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้ออกแถลงการเรื่องการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชระบุว่าตามที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2556 เป็นเหตุให้ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชว่างลงบัดนี้มีพระราชโองการโปรดสถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก รัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องจะได้สนองและดำเนินการเพื่อให้มีพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่เป็นไปโดยความเรียบร้อยตามพระราชประเพณีต่อไปจึงแถลงมาเพื่อทราบโดยทั่วกันครับ
การสถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 นั้นเป็นไปตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะคะที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมค่ะในส่วนของมาตรา 7 เดิมเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าในกรณีที่ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชว่างลงให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคมเสนอนามสมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชข้อความเดิมเขียนอย่างนี้นะคะแต่มีการแก้ไขเป็นพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่งและให้นายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการค่ะ เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ให้สัมภาษณ์หลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะถึงการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ค่ะท่านนายกก็บอกว่ามีการดำเนินการตามขั้นตอนพิจารณารายชื่อผู้ที่ได้รับคัดเลือกท่านนายกบอกว่ามีการเสนอรายชื่อ 5 รูปหลังจากนั้นก็ขึ้นทูลเกล้าไปแล้วขณะนี้ก็ได้รับแจ้งว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขั้นตอนต่างก็ได้ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วอันนี้ก็จากที่ทูลเกล้าขึ้นไปอย่ามาถามผมเลยว่าทูลเกล้าใครไปบ้างนะไม่ต้องอ่ะพอคงบอกแล้ว5 องค์นะ ก็โดยกติกา3ข้อถึงว่าวันนี้เมื่อคืนผมรับแจ้งว่าท่านก็ทรงมาโปรดเกล้าแล้วนะ เพราะนั้นเป็นองค์สังฆราชองค์ที่20นะครับก็อย่าให้มีความขัดแย้งอีกเลยนะ ก็เป็นสมเด็จจากวัดราชบพิตร นะครับ ก็จะมีพิธี อะไรสถาปนา นะวันที่12 กุมภาพันธ์เวลา 17 นาฬิกาที่วัดพระแก้วนะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ ส่งเสด็จพระดำเนินไปประกอบพิธีตามจารีตประเพณีนะอย่าขัดแย้งกันอีกเลยนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่า องค์อื่นดีไม่ดีไม่ใช่หรอกนะผมบอกแล้วไง ต้องดูเรื่องงานเรื่องต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เป็นตามพระราชาศัยที่พระองค์ท่านทรงพิจารณาเองนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 จะมีขึ้นวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้เวลา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว นายกรัฐมนตรีเมื่อกี้ท่านก็บอกแล้วขอให้ทุกฝ่ายยุติความขัดแย้งในเรื่องนี้นะครับซึ่งคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะมีพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ซึ่งช่วงเย็นก็จะมีการถ่ายทอดผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจากพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามตามแบบการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชเช่นทุกครั้งที่ผ่านมาครับโดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปถวายพระสุพรรณบัตรหรือชื่อสมเด็จพระสังฆราชที่จารึกลงบนแผ่นทองถวายพัดยศเครื่องสมณบริขารหรือเครื่องยศสมเด็จพระสังฆราชและอาลักษณ์ก็จะอ่านประกาศพระบรมราชโองการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชถือเป็นอันเสร็จพิธีครับ
คุณวิษณุบอกด้วยนะคะว่าก็เป็นไปตามอาวุโสค่ะและสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ท่านก็มีวัดปฏิบัติที่ดีนะคะฟังเสียงคุณวิษณุค่ะ
เมื่อเรียงลำดับโดย อาวุโสของสมณศักดิ์ซึ่งพระท่านเรียงตามอาวุโสของสมณศักดิ์คือการเป็นสมเด็จก่อนหลังเนี่ย ก็ลำดับได้ลำดับที่หนึ่งก็คือเจ้าประคุณสมเด็จ วัดปากน้ำ รูปที่สองก็คือเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์ รูปที่สามก็คือเจ้าประคุณสมเด็จ พระมหามุนีวงศ์ซึ่งได้รับสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งก็มี อาวุโสโดยสมณศักดิ์เป็นลำดับที่สามแต่ว่าโดยเหตุที่ลำดับที่สองนั้น อาพาธมาเป็นเวลานานแล้วก็เจริญชนมายุสูง 99 ปี ส่วนรูปที่หนึ่งก็คือเจ้าประคุณสมเด็จวัดปากน้ำ เพราะฉะนั้นลำดับก็มีอยู่อย่างนี้ แล้วก็ ถือว่าท่าน สมเด็จพระสังฆราชที่จะได้รับการโปรดสถาปนานั้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะ มาเป็นเวลานานนะครับแล้วก็ มีวัตรปฏิบัติเป็นที่เคารพนับถือเลื่อมใสสมถะ ก็คงจะเป็นอย่างที่ ไลน์ที่ส่งกันอยู่นั่นแหละไม่รู้ใครเป็นคนส่งก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรในส่วนนั้น
คุณวิษณุบอกด้วยนะคะว่าสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่มีวัดปฏิบัติเป็นที่เคารพนับถือเลื่อมใสสมถะอย่างที่มีการพูดถึงกันเป็นศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธามากของหลวงปู่ฟั่นอาจาโร ส่วนพระนามของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 จะใช้พระนามว่าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณและต่อท้ายด้วยชื่อเดิมนะคะ ซึ่งเป็นพระนามของสมเด็จพระสังฆราชตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 1 ต้นกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงองค์ที่ 18 ส่วนสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 นั้นคุณวิษณุบอกว่าเหตุที่พระนามแตกต่างจาก 18 องค์ที่ผ่านมาเนื่องจากว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 โปรดสถาปนาให้มีชื่อเดิมก่อนที่จะเป็นสมเด็จพระสังฆราชค่ะ
ไปดูบรรยากาศที่วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามเมื่อวานนี้นะครับช่วงเย็นคุณสุมนาแจวเจริญวงศ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปดูครับปรากฏว่าที่นั่นนะครับคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนก็มีการทำวัดเย็นในพระอุโบสถกันตามปกติส่วนที่ตำหนักอรุณซึ่งเป็นตำหนักที่ประทับของสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ก็มีการตกแต่งแล้วก็มีการบูรณะพระตำหนักให้มีความสวยงามครับ ผู้สื่อข่าวของเราบอกนะครับว่าภายในวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามซึ่งสภาพของพระตำหนักเนี่ยมีการตกแต่งแล้วก็มีการบูรณะให้มีความสวยงามเมื่อวานนี้ประตูหน้าต่างทุกบานถูกปิดไว้ก่อนแต่มีรายงานว่าสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ได้รับกิจนิมนต์โดยมีพระภิกษุมารับออกจากวัดแล้วก็เดินทางไปยังจังหวัดราชบุรีตั้งแต่ช่วงบ่ายครับ
ผู้ที่ใกล้ชิดนะคะให้ข้อมูลกับคุณสุมนานักข่าวของเราค่ะว่าสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เป็นพระสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตมีพระจริยวัตรเรียบง่ายฉันในบาตรมีความใกล้ชิดกับพระป่าสายกรรมฐานเนื่องจากเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ฟั่นอาจาโรซึ่งเป็นพระสายกรรมฐาน ยึดในคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะนอกจากนี้สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ พระองค์ยังเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามแล้วก็เป็นประธานมูลนิธิหลวงปู่ฟั่นอาจาโรด้วย สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ในแวดวงพระกรรมฐานจะเรียกพระองค์ท่านว่าสมเด็จขาวนะคะ
เนื่องจากว่าพระองค์มีผิวพรรณขาวสะอาดและเป็นพระสงฆ์ที่มีพระจริยวัตรเรียบง่ายไม่มีแม้กระทั่งรถยนต์ประจำตำแหน่งนะครับเวลาพระองค์ไปปฏิบัติกิจนิมนต์ทางศาสนาก็จะใช้รถยนต์ของสำนักพุทธไม่หรูหรามีครั้งหนึ่งมีคนบอกว่ารถเนี่ยเสียจอดอยู่กลางทางหลายคนก็ตั้งคำถามกันว่าสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เป็นพระชั้นสมเด็จทำไมไม่ใช้ยานพาหนะดีๆแบบพระราชาคณะรูปอื่นๆการที่เป็นพระที่เคร่งครัดในวัดปฏิบัติแบบพระธรรมยุทธ์ดั้งเดิมนะครับทำให้กิจวัตรประจำวันของพระองค์ก็คือจะตื่นแต่เช้าเพื่อทำวัดเช้าปฏิบัติศาสนกิจโดยจะอบรมพระสงฆ์ในวัดและอบรมเรื่องกรรมฐานและการศึกษาของคณะสงฆ์เท่านั้นพระองค์จะไม่เกี่ยวข้องกับการปลุกเสกวัตถุมงคลและมักที่จะชอบอยู่แบบสันโดษครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้นะคะก่อนที่จะถึงพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชวันที่ 12 กุมภาพันธ์หลังจากนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะต้องทำหนังสือถวายฎีกานิมนต์สมเด็จพระมหามุนีวงศ์เพื่อเข้ารับการสถาปนาโดยวันที่ 10 กุมภาพันธ์ค่ะก็คือวันศุกร์นี้นะคะเวลา 9 โมงเช้ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณออมสินชีวพฤกษ์ที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็จะเดินทางเข้าไปนิมนต์สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ที่วัดราชบพิธด้วยตนเองค่ะเพื่อที่จะนิมนต์พระองค์ท่านเข้ารับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ หลังทราบข่าวสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดให้มีการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 คณะสงฆ์ต่างก็ร่วมแสดงความยินดีค่ะท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามพระเมธาวินัยรสท่านก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าหมู่คณะสงฆ์แม้แต่ฝ่ายมหานิกายต่างก็แสดงความยินดีอนุโมทนากับข่าวการสถาปนาเนื่องจากสมเด็จพระมหามุนีวงศ์มีพระจริยวัตรงดงามสะอาดบริสุทธิ์ พระเมธาวินัยรสท่านบอกว่าเท่าที่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวและเท่าที่ได้รับฟังจากลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดนั้น สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ท่านไปไหนมาไหนไม่เคยไปด้วยรถส่วนตัวนะคะ
ครับแต่จะใช้รถของทางราชการอย่างที่บอกไปนะครับเนื่องจากว่าพระเถระเนี่ยเป็นกรรมการมหาเถระสมาคมทุกรูปก็จะสามารถใช้รถของทางราชการได้คือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่พระองค์เสด็จประชุมก็จะใช้รถของทางราชการเท่านั้นครับ
นอกจากพระองค์จะไม่ใช้รถส่วนตัวคือไม่มีรถส่วนตัวเนี่ยนะคะยังมีข่าวด้วยว่าพระองค์ไม่สะสมเหรียญค่ะแม้แต่เหรียญหลวงปู่ฟั่นอาจารโรที่พระองค์เป็นศิษย์และจริงๆพระองค์ก็เป็นประธานมูลนิธิพระอาจารย์ฟั่นอยู่ด้วยเนี่ยค่ะทางพระเมธาวินัยรสท่านบอกว่าเท่าที่อาตมารับฟังมาไม่เคยได้ยินว่าพระองค์สะสมเหรียญแต่จะมีเหรียญหลวงปู่ฟั่นแจกจ่ายญาติโยมส่วนการจัดสร้างพระเครื่องนั้นเท่าที่ทราบก็คือทางวัดจะสร้างเพื่อแจกญาติโยมที่ไปสักการะก็จะมีเหรียญพระพุทธอังคีรสซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถมีเหรียญสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 18 แล้วก็อดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรพระรูปรัชกาลที่ 5 เป็นต้นเท่านั้นนะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขณะที่ในส่วนของพระอนุชาของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 พระเทพสุเมธีสุปฏิปันโนราชบุรีปัจจุบันท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีฝ่ายธรรมยุตและท่านก็ยังเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสุริยวงศารามพระอารามหลวงด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่ค่ะพระเทพสุเมธีท่านบอกว่าครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมด9คนด้วยกันนะคะ
คือมีผู้ชาย4คนมีผู้หญิง5คนนะครับพระเทพสุเมธีเนี่ยเป็นบุตรชายคนที่4ส่วนสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเป็นพระพี่ชายนะครับเป็นบุตรชายคนที่2ในวัยเด็กสมเด็จพระสังฆราชไปเรียนหนังสืออยู่กับพระปิตุลาก็คือคุณพ่อที่เป็นนายทหารที่ลพบุรีหลังจากนั้นอายุได้ประมาณ10ปีก็ทรงบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดตรีญาตินะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีหรือว่าวัดใกล้บ้าน พอพระองค์ท่านมีอายุห่างกับอาตมาก็คือพระเทพสุเมธีเนี่ยประมาณ 4-5 ปีเนื่องจากว่าเป็นลูกคนที่2นะครับสมัยทรงบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดตรีญาติเนี่ยนะครับ ก็ได้ขณะนั้นสมเด็จพระพุทธปาพจนบดีมีตำแหน่งเป็นสมเด็จพระราชาคณะและเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิธเดินทางมาวัดที่มาพักอยู่ที่วัดตรีญาติพอดีทางสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยได้คอยดูแลปรนนิบัตินะครับทางสมเด็จพระพุทธปาพจนบดีเกิดถูกใจก็เลยพาพระองค์ท่านไปอยู่ที่วัดราชบพิธด้วยนั่นเองครับ
พูดง่ายๆก็คือบ้านเกิดของสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่เนี่ยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะเมื่อวานนี้นักข่าวก็เดินทางไปที่บ้านเลขที่ 28 หมู่ที่ 1 ตำบลบางป่าอำเภอเมืองราชบุรีบ้านเกิดของสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ค่ะเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง2ชั้นนะคะที่บ้านเนี่ยมีสวนมะพร้าวอยู่ติดกับริมคลองมีต้นมะม่วงอายุประมาณสัก100 ปีปลูกอยู่กลางพื้นที่ภายในรั้วบ้าน ในบ้านมี คุณเตือนจิตมิ่งคำเลิศซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูและก็เป็นพระคณิษฐาคนที่ 8 ก็อยู่กับพระญาติที่บ้านหลังนี้นะคะทุกปีช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทางครอบครัวและพระญาติจะมารวมตัวกันเพื่อทำบุญบ้านเลี้ยงพระเพลเพื่อทำบุญอุทิศให้แก่พระบิดาและพระมารดาที่ล่วงลับไปแล้วค่ะคุณเตือนจิตพระคณิษฐาคนที่ 8 เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่าสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ได้รับโปรดเกล้าเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 พี่น้องครอบครัวพร้อมกับญาติๆรู้สึกดีใจค่ะ
แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับเพราะว่าถือเป็นมงคลแก่ตระกูลและชาวราชบุรีเป็นที่สุดคุณเตือนจิตก็บอกแบบนั้นครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรารอพระราชพิธีสถาปนาอย่างเป็นทางการที่จะมีขึ้น 12 กุมภาพันธ์ เวลา 5 โมงเย็นนะคะ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะถ่ายทอดสดด้วยค่ะ